สวัสดีจ้า วันนี้ป้าเดือนจะทำ pattern ชุดนี้ให้ดูอ่ะ ก็มีเย็บให้ดูนิดหน่อย เพราะว่าชุดนี้มันจะเย็บไม่ยากเลยค่ะ ชุดนี้จะปิดเกล็ด ปิดเกล็ดเอวนะคะ เอวนะ หน้าหลังปิดเกล็ดหมดเลยค่ะ ปิดเกล็ด แต่เปิดเกล็ดคอนะคะ เปิดเกล็ดคอนะ มีเกล็ด แล้วก็เนี่ยลงมาหายอดอก ปิดเกล็ด ไอ้เปิดเกล็ดคอ เพราะว่าเวลานั้นเราก็เย็บเกล็ดคอค่ะ แต่ แต่ตรงเอวเนี่ย เราปิดเกล็ดหมดเลย ตัวกระโปรงก็ปิดเกล็ด ระบายนิดหน่อย แขนก็แยกแพทเทิร์นนิดหน่อยค่ะ มีบานนิดๆค่ะ คือรวมๆแล้วเย็บง่ายมากชุดนี้ค่ะ ทำง่ายมาก ทำใส่เป็นชุดน่ารักน่ารักค่ะ เดี๋ยวไปดูกันจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าเดือนด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณมากจ้า มาค่ะ ป้าเดือนจะทำให้ดู เป็นชุดเดรสแบบง่ายๆ นี่รอบอกเขา สามสิบสอง ป้าเดือนบวก ป้าเดือนบวก ยี่เป็นสามสิบสามครึ่ง ป้าเดือนบวกนิ้วครึ่ง ป้าเดือนบวกนิ้วครึ่ง ป้าเดือนตีเส้นไว้แล้วนะ แต่จะตีให้มันชัดๆ ปากกาเมกิ อันนี้คือชิ้นหน้านะ ช่วงไหล่ เส้นไหล่ เส้นคอ แบ่งช่องละสามเซนครึ่ง นะ นี่ อันพวกนี้ก็เส้น <coughs> อันนี้เส้นบ่าหน้า อันนี้เส้นอก เส้นใต้อก ที่จริง <coughs> เราจะตีแค่สามเส้นก็ได้ คือไม่เอาเส้นนี้ ไม่เอาเส้นใต้อก คือเอาแค่เส้นอกกับเส้นเอวก็ได้ ไม่มีปัญหา แต่อันนี้ทำแบบนี้คือมันจะเข้าใจง่าย เวลาเราจะหาวงแขนหาเส้นหาอกหาอะไรเงี้ย มันจะง่าย คือแบบถ้าทำเป็น เป็นพวกชุดราตรีชุดอะไรนะ แบบนี้ดีง่าย คอ มันจะเป็นคอกุ้นเนาะ ป้าเดือนวัดออกไปเซนสองเซนวัดลงมาสองเซนที่จริงอ่ะเซนครึ่งก็ได้ แต่ป้าเดือนอยากให้มันดูกว้างหน่อยป้าเดือนก็เลยวัดออกไป สองเซน วัดลงสองเซนเท่ากัน เนี่ย ก็ เอว เอวตัวนี้มันจะปิดเกล็ดเอวนะ แล้วมันก็จะเปิดตรงนี้ เอวเขายี่สิบ เอวยี่สิบแปดนิ้วป้าเดือนจะบวกนิ้วหนึ่งเป็นยี่สิบเก้านิ้ว ก็คือเราก็หารสี่ เราก็หารสี่ก็คือ เจ็ดนิ้ว เจ็ดนิ้วกระเบียดเนาะ เผื่อเผื่อปิดเกล็ด ป้าเดือนคือมันไอ้นี่ อกเขาเล็กแต่เอวเขาจะใหญ่ป้าเดือนบวกแค่สามกระเบียดนะ ป้าเดือนจะเพิ่มเกล็ดแค่สามกระเบียด อกห่างเขา อกห่างเขา หกนิ้ว อ๋อเจ็ดนิ้ว เจ็ดนิ้วก็คือสามนิ้ว สามนิ้วครึ่ง เนาะเจ็ดนิ้วก็คือสามนิ้วครึ่ง ก็สามกระเบียด สามกระเบียด ก็คือไม่ถึงนิ้วอ่ะเนาะ ตีเส้นขึ้นไปให้ถึงนี่เส้นอกเลย แล้วเราก็ตี เพราะว่าตรงนี้เราจะปิดเกล็ดนะ ตรงนี้เราจะปิดเกล็ด เราจะปิดเราปิดเกล็ดทีนี้เราก็ ปิดเกล็ด แล้วเราก็เปิด เปิดคอ เราเปิดคอ ไม่ตรงจุด เอาใหม่ ตรงนี้ ลืม ลืมไปว่าอกสูงเขาอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ นะ เสร็จแล้ว แล้วก็ ตรงนี้เรา เราเปิดเกล็ดนะ ตรงนี้เราเปิดเกล็ด พอ พอตอนนั้นเราก็เย็บ ปิดตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ตรงคอเนี่ย เดี๋ยวเวลาตอนตัดอะ เดี๋ยวเราเผื่อตรงนี้นิดนึง เนี่ย เราจะเย็บปิด เราจะปิดตรงนี้เหมือนกัน กับตรงนี้ ชิ้นหน้ามีแค่นี้เสร็จแล้ว ชิ้นหลังก็ไม่ได้ยากอะไร เราก็เก็บหลัง ตรงนี้จะเป็นกลางเสื้อนะ กลางตัวเสื้อนะ แล้วก็ อันนี้ประเดินบวกเข้ามาเซนครึ่งนะ ประเดินบวกเข้ามาเซนครึ่ง นะ แล้วก็ ตรงนี้จะตัวนี้ชิ้นหลังจะไม่มีเกล็ดหลังนะ ยี่สิบแปดครึ่ง ยี่สิบเก้า แล้วก็วัดไป เจ็ดนิ้วกระเบียดนะ เจ็ดนิ้วกระเบียดก็คือตรงนี้ อันนี้คือชิ้นหลัง เจ็ดนิ้วกระเบียด คอหลัง แล้วก็ แล้วก็เอาชิ้นหน้ามาวัด อืม คอหลัง คือแค่เนี้ย ชิ้นหลังไม่มีอะไรเลยชุดเนี้ย ชุด ชุดนี้ชิ้นหลังเขาไม่มีเกล็ดหลังนะ เราไม่บวกเกล็ดหลังนะ เกล็ดหน้าเราบวกแต่เราเก็บเกล็ด อืม อันนี้เสร็จแล้ว ทีนี้เราก็ตัดได้เลย นี่ จะเป็นแบบนี้ ชิ้นหน้าชิ้นหลัง อันนี้ชิ้นหน้า ชิ้นหน้าเราแยกเกล็ดคอนะ แล้วปิดเกล็ดเอว แต่ชิ้นหลังไม่มีเกล็ด แต่เราเอาหลังเข้า โอเคเนาะ ทีนี้ป้าเดือนก็จะทำกระโปรง ตัวกระโปรง สะโพกเขาสามสิบหกนิ้ว ป้าเดือนบวกหนึ่งนิ้ว หารออกมา คือป้าเดือนบวกเป็นสามสิบเจ็ดนิ้ว หารออกมามันก็จะได้ หารสี่นะ มันก็จะได้เก้านิ้วหนึ่งกระเบียดเนาะ อันนี้คือชิ้นหน้านะ เอวเข้าก็อยู่ที่เจ็ดนิ้วหนึ่ง ป้าเดือนบวก ป้าเดือนบวกเกตเอวนะ เพราะว่าอันนี้มันจะปิดเกตนะ ป้าเดือนบวกเกตเอวอ่ะ หนึ่งนิ้ว เพราะว่าตัวตัวกระโปรงอ่ะจะไม่มีจะไม่มีเกล็ดนะมันจะแบบทรงย้วยย้วยหน่อยนึง ย้วยไม่เยอะ ป้าเดือนบวกบวกเกล็ดหนึ่งนิ้วนะ แล้วเราก็ตีเลย ตรงนี้เราจะปิดเกล็ดนะ กระโปรงเนี้ยเราจะปิดเกล็ด กระโปรงจะบานไม่เยอะนะ ป้าเดือนจะจะเอาแค่ปิดปิดแค่ตรงนี้นะ เมื่อกี้ตีเลยลงมาลืม ป้าเดือนเอาแค่แบบลงมาเนี้ยประมาณสี่นิ้วครึ่ง เสร็จแล้ว เราก็ผ่าพอเราปิดเกล็ดเสร็จนะ พอเราปิดเกล็ดเสร็จแล้วเราก็ผ่าอย่างเงี้ย อืม แล้วก็ผ่าตรงนี้ แล้วเราก็ พอไหมเนี่ยไม่พอ อืม แล้วเราก็เอากระดาษอีกชิ้นหนึ่ง กระโปรงมันจะบานไม่เยอะมันจะบานนิดหน่อย อืม ตรงนี้แล้วก็ ปิดเลย ตรงนี้ป้าเดือนลืมอธิบาย ถ้าใครยังไม่เข้าใจนะ คือ ตรงเนี้ย เราจะตีเส้นลงเส้นสะโพกนะ เราจะตี อันนี้คือเส้นเอวนะ เส้นสะโพกเราจะวัดลงมาแปดนิ้ว แบ่งครึ่งก็คือสี่ สี่นิ้ว สี่นิ้วคือสะโพกเล็ก แปดนิ้วคือสะโพกใหญ่ เนี่ย ป้าเดือนลืมบอก ก็ ก็ไอ้นี่บอกตรงนี้เลย ทีนี้ตรงนี้นะ เอวหน้า เอวหน้า อันนี้คือเอว เอวที่เราตีเส้นไว้นะ เนี่ย แต่เรา เราจะ จะลดลงมานะ ลดลงมาประมาณครึ่งนิ้วหรือหนึ่งเซนประมาณนี้ เนี่ย อันนี้เซนหนึ่งพอดีพอดี เนี่ย เราลด ตรงนี้คือกึ่งกลางของตัวกระโปรงนะ ตรงนี้คือกึ่งกลางกระโปรงนะ เราจะ พอเวลา ถ้าเราลดแบบเนี้ย เวลาใส่นึกภาพออกไหม กระโปรงมันจะได้ไม่เหลือมากองกองอยู่ตรงหน้าท้องอ่ะ เนี่ย ตรงเนี้ย คือเราลดลงมา เราลดลงมาครึ่งนิ้ว แต่ชิ้นหลังไม่ลดนะ ชิ้นหลังไม่ลดนะ ลดเฉพาะชิ้นหน้า เอว เอวก็คือ นี่ อันนี้ปิดเกล็ดแล้วนะ ปิดเกล็ดแล้ว นะ แล้วก็ เดี๋ยวเราก็ตัดตรงนี้ออกเลย อืม เราก็ตัดออกเลย นี่ ชิ้นหน้า ชิ้นหน้าเสร็จแล้ว ชิ้นหลัง ชิ้นหลังก็เหมือนกัน ก็คือ ตีเส้น ตีเส้น แปดนิ้วเหมือนกัน ก็คือแบ่งครึ่งสี่เส้นสะโพกเล็ก เส้นสะโพกใหญ่ เนี่ย แต่ ชิ้นหลัง ตรงนี้คือกึ่งกลางของชิ้นหลังนะ ป้าเดือนจะวัดเข้ามาที่ เส้นครึ่ง นี่ ตรงนี้ที่เราจะใส่ซิปนะ ป้าเดือนวัดเข้ามาที่เซนครึ่ง ให้มันรับกับชิ้นหลัง ให้มันรับกับ ชิ้นหลังที่เรา เนี่ย ชิ้นหลังที่เราไอ้นี่ไว้เนี่ย ให้มันรับกันพอดีเลย เนี่ย มันก็จะดู มันก็จะดูโค้งลงมา ตรงนี้มันก็จะแบบ เหมือนก้น ก้นที่งอนๆของผู้หญิงอะเนาะ มันก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็คือ สองเซนนะ ป้าเดือนบวกสองเซน แล้วก็เราก็ตีเกล็ดลงมา เหมือนกันเลย อันนี้คือด้านข้างนะ เนี่ย อันนี้คือข้าง ป้าเดือนบวกเกล็ดสองเซนนะ คืออย่างอื่นคือทำเหมือนกันหมดอ่ะ มันจะต่างกันแค่ตรงนี้เอง ชิ้นหลังอ่ะ แล้วก็ มันก็ไม่ และอีกอย่างมันก็ไม่นี่ลง เราไม่ลด ชิ้นหน้าเราลด แต่ชิ้นหลังเราไม่ลด แล้วก็ปิดเกล็ด นี่ แล้วก็ปิดเกล็ดแบบนี้เหมือนกันเลยค่ะ ทำแบบเดียวกันเลย เนี่ย แค่เนี้ย เสร็จ ทีนี้ก็ตัด อืม เสร็จแล้ว อันนี้คือกระโปรงชิ้นหน้า อันนี้ก็คือเสื้อชิ้นหน้า มันก็จะประมาณนี้ นะ นี่ก็คือชิ้นหลัง ชิ้นหลัง ก็ อันนี้คือกึ่งกลางหลังนะ ก็จะแบบนี้ ตรงนี้เราก็จะใส่ซิป ยาว เนี่ย มันก็จะแบบเนี้ย นี่คือ เราขยายแพทเทิร์น เก็บเก็บ ขยายแพทเทิร์น ชิ้นหลังไม่มีเก็บ ตัวเสื้อไม่มีเก็บ แต่เราเก็บหลัง เราเก็บหลังตรงนี้เข้ามา มันก็จะนี่ แต่ชิ้นหน้า ชิ้นหน้าตัวเสื้อไม่มีเกล็ด เพราะเราปิดเกล็ด เนาะ แต่เราเปิดเกล็ดคอ เพราะตรงคอเนี่ยจะมีเกล็ด จะเย็บเกล็ด โอเคเนาะ อืม ทีนี้เราก็มาเย็บ ทำแพทเทิร์นเสร็จแล้ว ตัดเสร็จแล้ว ทีนี้เราก็มาเย็บกัน ชุดนี้ชิ้นหน้ามันจะแบบว่า มีเย็บเกล็ด อืม ก็จะเป็นแบบนี้ ทีนี้เราก็มาต่อเอว อันนี้ต่อเอวหลังก่อนนะ ต่อเอวหลัง เอาเข็มหมุดกัดติดไว้ก่อน ชิ้นหลัง เสร็จแล้ว เราก็เอาชิ้นหน้า ชิ้นหน้ามาต่อ ชิ้นหน้า ชิ้นหน้าก็ต่อแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็ต่อไหล่ เสร็จ ต่อไหล่เสร็จ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็ต่อไหล่เสร็จ